กระบะพันแก่งมาแล้วอีกหนึ่งลำรถเพิ่งเข้าใหม่นะผมคันนี้นะค่างวดโคตรถูกนะผมและที่สำคัญขายโคตรถูกรถมือเดียวป้ายแดงสภาพใหม่กิฟนะผมตำหนิมีมาไม่เยอะนะผมเก็บงานให้ใหม่ทั้งคันตัวนี้เป็น XLT จะสวยแค่ไหนตามผมมาชมเลยครับ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี สมยงคาร์เซ็นเตอร์นะผมวันนี้นะผมก็มีกระบะพันแก่งนะผมนี่คันนี้เพิ่งซื้อเข้ามารถมือเดียวป้ายแดงโครงสร้างเดิมนะและที่สำคัญขายไม่แพงนะชื่อของเขาคือ ฟอร์ดเรนเจอร์ นะผม Double Cab สองจุดสอง ปี สองพันสิบแปด จะใช้งาน สองพันสิบเก้า เกียร์ธรรมดาคันนี้นะราคาโคตรถูกนะผมเพียง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะผมได้สีแบบนี้ไปเลยรถเพิ่งซื้อเข้ามาเก็บงานให้ใหม่ทั้งคันเหมือนเดิมนะผมรถมือเดียวป้ายแดงนะครับมีชุดแต่งด้านหน้ามาแล้วเรียบร้อยนะรถเพิ่งซื้อเข้ามาโคตรใหม่โคตรสวยนะผมไฟตัดหมอกมีมาแล้วเรียบร้อย นะนะแล้วก็ที่สำคัญคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง ดีเซลแท้ซุ้มล้อโป่งใหญ่นะครับคันนี้ชุดแต่งก็มีมาให้ค่อนข้างเยอะแล้วนะผมไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะมีบันไดข้างมีราว บนหลังคานะครับผมแบบนี้เลยสำหรับกระบะพันแกงต้องมีมาแล้วแน่นอนนะผมแล้วก็ที่สำคัญนะมีผ้าใบด้านหลังนะผมนี่ผ้าใบด้านหลังแบบนี้เลยนะครับสวยๆใครที่กำลังมองหาสี่ประตูเกียร์ธรรมดาตัว XLT ปี สองพันสิบแปด จะใช้งาน สองพันสิบเก้า คันนี้โคตรสวยผมแนะนำเลยครับแล้วก็ที่สำคัญคันนี้ มีเซ็นเซอร์หลังมาแล้วเรียบร้อยได้รถมือเดียวป้ายแดงเลขไมล์ไม่น้อยเลขไมล์หลักแสนนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปชมภายในห้องโดยสารกันต่อครับโอเคครับเรามาถึงภายในแล้วนะผมโหภายในเจ้าของเก่าดูแลมาดีมากนะผมเบาะไม่โทรมพวงมาลัยไม่ลอกนะผมหัวเกียร์ไม่ลอกนะคอนโซลยังขาวใสไร้ริ้วรอยนะเลขไมล์เพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นเองนะผมระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับแอร์แบ็กนะผมนี่แอร์แบ็กคู่หน้านะผมแล้วก็พวงมาลัย multifunction นะครับแอร์นะครับผมสามารถปรับได้เลยแบบนี้เลยเครื่องเสียงเดิมโรงงานเกียร์หก speed คือสวยงามมากนะครับผมคันนี้ อารมณ์นะผมขับฟอร์ดนะผมบอกไว้ก่อนว่านิ่มมากนะผมนะที่สำคัญนะผมอัตราการเร่งดีเครื่องยนต์น้อยก็จริงแต่ให้แรงม้ามาค่อนข้างเยอะนะผมใครที่กำลังมองหาอยู่ผมแนะนำเลยครับโอเคครับเรามาถึงห้องเครื่องกันแล้วนะผมต้องบอกไว้ก่อนว่ารถคันนี้ผมสตาร์ทรถตั้งแต่เริ่มทำคลิปเลยนะผมคือเครื่องยนต์เงียบมากนะผมดูนี่นี่เสียงโคตรเงียบนะผมและที่สำคัญตัวนี้ผมเก็บงานให้ใหม่ทั้งคันนะผมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ทุกอย่างนะสีตรงไหนไม่สวยมีรอยนะผมผมเก็บให้ใหม่นะ คือเดิมโรงงานเม็ด อาร์ คิว ซี อยู่ครบนะแล้วที่สำคัญนะแผ่นแผ่นฝากระโปรงไม่เคยขยับนะรถมือเดียวป้ายแดงนะครับนี่ตัวนี้ชุดแต่งทั้งคันนะแล้วผมให้ดูนะรถลำดับเดียวนะผมรถมือเดียวป้ายแดงนะครับผมนี่แบบนี้เลยนะผมใครที่มองหาอยู่ห้ามพลาดครับแล้วก็บอกไว้ก่อนว่าคันนี้ดีเซล ดีเซลเท่านั้นหนึ่งร้อยหกสิบม้าโอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ ฟอร์ด Ranger Double Cab สองจุดสอง ตัว XLT ปี สองพันสิบแปด จดใช้งาน สองพันสิบเก้า ราคาขายเพียง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะผมฟรีดาวน์ผ่อนตลอดอายุสัญญาเพียง แปดพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะผมใครที่สนใจโทรหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า นะผมได้รถมือเดียวไปใช้งานเลยนะผมและที่สำคัญนะคันนี้ของแถมที่ผมจะมีให้นะผมหนึ่งประกันภัยบนท้องถนนแถมให้เลยหนึ่งปีสอง warranty เครื่องเกียร์สามปีค่าจัดค่าโอนสี่บริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนห้าเช็คเครดิตให้ฟรีถึงที่ส่งรถให้ถึงบ้านนะผมใครที่สนใจโทรสายด่วนหาผมได้นะผมและก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ